ภาวะจำยอมที่ต้องให้ลูกเมียน้อยพ่อเอ้ยลูกเมียใหม่พ่อมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่คอนโด ซึ่งมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าน้องไม่พาแฟนมาบ้าน มาแทบทุกวัน จนเจ้าของห้องที่แท้จริง แทบจะไม่กล้าอยู่ ก็เล่นจู่จีกันบ่อย แถมแฟนน้องก็เคยมือไวกับเธอ ปณิตา ชื่นถวิโลกมล วัย 27 ปี จึงเลือกที่จะเลี่ยงดีกว่าปะทะ เลือกที่จะทนดีกว่า ต้องโดนพ่อด่าและทวงบุญคุณ เธอนั่งรอเวลา กินข้าวที่ม้าหินอ่อน ตรงสวนข้างคอนโด โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีใครสักคนสังเกตเห็นเธอตลอดมา ชนาสิน ศักดิ์สมานรักษ์ หนุ่มไฟแรงประสบความสำเร็จวัย 33 ปี ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายไอที บริษัทยักษ์ใหญ่ เขาแปลกใจที่เห็นเพื่อนร่วมงานฝ่ายบุคคลนั่งกินข้าวตากน้ำค้างแบบนั้นบ่อยๆ เลยเสนอและพาหญิงสาวไปนั่งกินข้าวที่ห้องตัวเองแทน ซ้ำยังหาชุดให้เปลี่ยน บอกให้นอนพัก ท้ายสุดคือ เอากุญแจห้องตัวเองให้ บอกเธอว่าถ้าอยากพักผ่อนพักใจก็แวะมาได้ตลอด ก็ไม่อยากรบกวน รบกวนได้ครับ เต็มใจให้กวน ติดตามได้ใน รักไม่เว้นวรรค อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ